ตอนนี้ฝนก็ได้ลงเม็ดมาอีกแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มเหมือนจะตกมาอีกแล้ว นี่ค่ะน้ำคลอง น้ำทะลักมาเยอะเลย โห ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับเบียร์ในช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม สิงหานะคะ วันตอนนี้คือเวลา สิบ สิบนาฬิกากับ ห้าสิบสี่ นาทีนะคะ เบียร์ก็ลงมาดูข้างล่างนะคะ นึกว่าเช้าวันนี้น้ำจะลดแล้วที่ไหนได้ น้ำเยอะขึ้นมากว่าเดิมนะคะ นี่ค่ะเต็มหมดเลย เบียร์ก็จะเฝ้าดูสถานการณ์นะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนตอนตีสี่กว่านะคะ ตีสี่กว่ารอบหนึ่ง แล้วก็ หกโมงเช้ารอบหนึ่ง แล้วก็แปดโมงเช้ารอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้สิบโมงเช้าอีกรอบหนึ่ง คือนอนเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าก็กังวลเนาะ กลัวว่าน้ำจะทะลักเข้าในบ้านเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ โอเค เดี๋ยวเบียร์จะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าน้ำขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ จะจะเข้าในบ้านจริงๆแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่ายังยังไม่หยุดเพิ่มอย่างนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเบียร์ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อัปเดตน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมวันที่ สิบสอง สิงหานะคะ เวลาตอนนี้ตีสี่กับยี่สิบห้านาทีนะคะ น้ำก็ยังไม่ลดลงเลยค่ะ เหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้เบียร์อยู่บนตึกนะคะ อยู่บนตึกชั้นที่สามถ่ายลงมา เพราะว่าต้องออกมาดูเป็นระยะระยะนะคะ ตีสี่กับยี่สิบห้านาที นี่ค่ะ เต็มถนนเลย เบียร์ก็ต้องออกมาดูนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะเข้าในบ้าน นี่ค่ะ สี่แยกตลาดพลอย เต็มหมดแล้วค่ะ ไปถึงทางเข้าตลาดไม่ลงขนแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าตื่นมาตอนไหนก็เบียร์ก็จะมาอัปเดตดูอีกทีนะคะ ว่าน้ำจะขึ้นหรือว่าน้ำลดลงนะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกค่ะ ตกไม่หยุดเลยนะคะ ฝนตกไม่หยุดเลย นี่นะคะ ดูจาก ดูจากไฟกิ่งตรงนี้นะคะ ว่าฝนตกแรงไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นระยะระยะไปนะคะ นี่ก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะเจ้า ตอนนี้ก็เวลา หกนาฬิกากับยี่สิบหกนาทีนะคะ น้ำก็ยังไม่ลดลงนะคะ แล้วก็ ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะ ตกทั้งคืนเลยค่ะ ตกยันสว่างเลย ปริมาณน้ำเหมือนจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เบียร์ก็หลับหลับตื่นตื่น เฝ้าดู น้ำท่วมอยู่นะคะ เพราะว่ากลัวน้ำจะเข้าในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ตรง ตรงสุด สุดมุมนั่นคือเป็นคลองน้ำนะคะ น้ำก็จะล้นออกจากคลองน้ำออกมา ค่ะ ก็จะเฝ้า ดูปริมาณน้ำท่วมไปเรื่อยๆนะคะ จะคอยอัปเดตไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ผ่านไปอีกสองชั่วโมงกว่าน้ำเพิ่มขึ้น ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ ดูจากขั้นบันได แต่ตอนนี้ฝนได้หยุดตกแล้วนะคะ ไม่มีฝนแล้ว แต่น้ำไม่ลดลงเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูจากตรงนู้นนะคะ ที่เป็นคลองน้ำ น้ำล้นคลองค่ะ โอ้โห ปีนี้หนักเลยนะคะ คุณตำรวจ นี่นะคะ ทางนี้ก็เต็มหมดแล้ว นี่นะคะ ดูจากหน้าบ้าน เมื่อคืนคือเบียร์ล้างหมดแล้วนะคะ อันนี้น้ำเพิ่มขึ้นมาเนาะ แล้วก็เวลารถสัญจรไปมาอย่างเนี้ยค่ะ โอ้โห ดูดูทางสี่แยกนี้นะคะ เป็นธงเป็นถังอะไรไหลมาหมดเลย เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ดูดูตรงขั้นบันไดนี้ค่ะ เพราะว่าเบียร์ เบียร์จับตาดูอยู่ตรงขั้นบันไดนี่เนาะ เมื่อคืนยังเห็นขั้นที่หนึ่งอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว ไม่รู้ว่าข้างนอกจะเป็นไงบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราออกบ้านไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูทางสี่แยกนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็จะไหลเข้าไปหน้าบ้านอย่างนี้ เมื่อคืนอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ตอนนี้เอาชัดๆเลย แม่สายกลายเป็นทะเลในพริบตานะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนวานมาแล้วจนถึงวันนี้ ทางถนนเส้นนี้นี่จะยากหน่อยนะคะ รถเล็กผ่านไปมาเพราะว่าน้ำแรงมาก เนี่ยค่ะ ทางเส้นนี้นะคะ น้ำจะไหลมาจากแม่น้ำสายนะคะ
โบราณมาก
ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกากับสองนาทีนะคะ โอ้โห น่ากลัวมาก ตอนนี้ไม่มีฝนลงแล้วนะคะ เม็ดฝนไม่มีแล้ว แต่น้ำเพิ่มขึ้นกว่าเดิม นี่นะคะ ดูจาก รถใหญ่นะคะ ว่าน้ำแรงไหม นี่ขนาดรถกระบะนะคะ โอ้ ทางนี้คือเข้าในบ้านเลย ต้องเอากระสอบทรายมากั้นเลย กั้นเลยนะคะ น้ำมาแรงมากเลยค่ะ น้ำ ถึงตรงประมาณหน้าแข้งนะคะ น้ำไหล น้ำเพิ่มขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวต้องดึงกางเกงขึ้นอีก นะคะ อีกนิดเดียวนะคะ จะเข้าถึงใน หน้าร้านอีก อีกชั้นหนึ่ง อารมณ์ลงหยาบเนาะตั้งแต่เมื่อคืนมานะเนี่ย
เสี่ยวแรงมาเปลี่ยน มันมันไหลออกไปข้างในห้างนะ
เจอมาว่าตั้งแต่มีเนาะ ขึ้นมานำเต้นนำอ่ะ กูตื่นดีกันข้างนอกอ่ะ นี่ก็ กำลังไปขนกระสอบทรายมานะคะ นี่ ตามดูสถานการณ์น้ำท่วมแม่สายนะคะ นี่ค่ะบ้านเจเขาก็ เอากระสอบทรายมากั้นนะคะ ตอนเช้านี่ยังไม่ถึงนะคะที่เบียร์ตื่นขึ้นมา โอ้โหปีนี้น้ำท่วมหนักมากจริงๆนะคะ นี่ค่ะทางจุดนี้นะคะที่เบียร์บอกว่า เป็นน้ำคลองนะคะ นี่ก็ล้นน้ำคลองออกมาแรงมาก ตอนนี้ฝนก็ได้ลงเม็ดมาอีกแล้วนะคะ ฝนก็เริ่มเหมือนจะตกมาอีกแล้วนี่ค่ะน้ำคลอง น้ำทะลักมาเยอะเลย โห ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าประชาชนที่มีบ้านแล้วก็ที่พักอยู่ ที่ใกล้ๆริมฝั่งแม่น้ำสายเป็นยังไงบ้างนะคะ
จมเล่นจมเล่น
โอ้โห น่าสงสารมากเลย เมื่อแปดโมงปลายน่าย่ำขึ้นนำทันแน่เนี่ย อืม ค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์น้ำท่วมแม่สายในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกากับ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ บอกตัวเองด้วย ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ